สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับยามเย็นหลังเลิกงานนะครับก็จะมีเวลาที่จะมาทำคลิปวิดีโอดีๆที่เรียกว่าเราได้มีการทดลองได้มีการลองผิดลองถูกแล้วก็ได้ผลดีนะครับนำมาฝากกันนะฮะวันนี้ที่เห็นกันอยู่ตรงข้างหน้านะครับก็คือว่าวันนี้จะมาชวนที่ว่า ท่านผู้ชมหรือสมาชิกนะครับมาทำตัวของแคลเซียมใช้เองนะครับจากวัตถุดิบที่เรามี เหลือใช้หรือว่าที่เรา รับประทานแล้วเราก็ทิ้งนะครับเพราะว่า ตัวของ วัตถุดิบที่เราได้มาตัวนี้นะครับมันก็เป็นวัตถุดิบที่เราอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำตัวของ น้ำหมักแคลเซียมนะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของการบำรุงตัวของผลบำรุงตัวของต้นนะครับต้นตัวของผลไม้ของเราไม่ว่าจะเป็นผักก็ดีนะครับผลไม้ก็ดีนะครับช่วยในเรื่องของการบำรุง ตัวของ ต้นให้แตกกิ่งก้านได้ดีนะครับแล้วก็บำรุงตัวของเรื่องของผลด้วยนะครับทำให้รสชาติเนี่ยมันออกมาดีนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเรามีการนำวัตถุดิบอะไรมาใช้บ้างนะครับเริ่มจากตัวของ วัตถุดิบที่เป็นของเหลือใช้นะครับก็คือ เปลือกหอยนั่นเองนะครับเปลือกหอยตรงนี้นะฮะเราก็ได้มีการเก็บมาไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยขมเปลือกหอยตัวของหอยแมลงภู่นะครับที่เราได้มีการรับประทานเนื้อไปแล้วนะครับเราก็ เก็บเอามานะครับ สามกิโลนะครับบดแล้วเหลือแค่นี้นะครับโดยการที่เราบดเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวของเครื่องบดมือหมุนตัวนี้นะครับก็คือบดให้มันออกมาเป็นผงแบบนี้นะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับแต่วันนี้เราใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับก็คือเป็นครึ่งกิโลนะครับก็คือ ถ้าเราใช้เป็นโมลาดโมลาดก็จะใช้หนึ่งกิโลนะครับเพื่อให้เป็นตัวของอาหารของจุลินทรีย์นะครับตัวนี้สามกิโลนะครับต่อมาเป็นตัวของน้ำสะอาดนะครับน้ำเปล่าทั่วไปนะครับสี่ลิตรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของเปลือกสับปะรดอันนี้ผมขอมาจากที่ ร้านที่เขาทำ ปอกสับปะรดขายนะครับเปลือกสับปะรดเนื้อสับปะรดมีดีที่อะไรครับมีที่ในเรื่องของบาซิลัสนะครับที่อยู่ในตาสับปะรดนั่นเองนะครับเวลาเราเอามาหมักแล้วเนี่ยตัวของตาสับปะรดเนี่ยเขาจะมีบาซิลัสอยู่นะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครไม่เคยเห็น บาซิลัสว่าหน้าตาเป็นไงนะครับเปลือกนี้น่าจะได้เห็นเห็นได้ชัดเนี่ย นะครับเป็น ตัวของจุลินทรีย์หนึ่งตัวที่ในเรื่องของการย่อยสลายตัวของเปลือกมันเองเนี่ยมันจะย่อยสลายออกมาแล้วก็มันก็จะทำให้เปลือกเนี่ยมันย่อยสลายยุ่ยไปหมดเลยถ้าเกิดใครเคยไปทำคลิปตัวของบาซิลัสอยู่แล้วเนี่ย ไปดูได้นะครับในเรื่องของการเวลาเราหมักนะครับมันจะย่อยสลายตัวมันเองนะครับไปหมดเลยตัวนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่อีกอันอีกตัวหนึ่งที่ผมเอามาเสริมในเรื่องของ แคลเซียมเพื่อให้มันได้เป็นคูณสองใครจะมี นะครับหรือไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเป็นตัวของหินแคลเซียมนะครับหินขาวที่ ในเขตอุตสาหกรรมของ ลพบุรีหรือว่าเขตที่ตำบลผมอยู่เนี่ยเขาจะมีอุตสาหกรรมตัวนี้อยู่ตัวนี้เป็นหินแคลเซียมนะครับปกติเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะมาย่อยสลายด้วยมือแบบนี้ให้มันออกมาเป็นทรายป่นแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะทำให้มันเป็น ขาวเนียนแบบนี้นะครับก็คือโดยการที่เอามือกดเนี่ยมันก็แตกแล้วนะครับตัวนี้มันต้องเอาไปเผาไฟก่อนนะครับเผาไฟแล้วก็ เราจะได้เป็นตัวของหินแคลเซียมออกมาแบบนี้นะครับมันก็จะแตกออกมาแล้วก็เป็นผงแบบนี้นะครับอันนี้ผมใส่เสริมไปนะครับผมใช้อีกหนึ่งกิโลกรัมนะครับในการที่เราจะใส่เข้าไปก็คือเราจะต้องมาทุบให้ตัวของแคลเซียมเนี่ยมันย่อยออกนะครับตัวนี้มันก็จะไปย่อยถูกจุลินทรีย์บาซิลัสเราเนี่ยย่อยสลายเอาตัวของสารอาหารออกมานะครับไอ้ตัวนี้เป็นแคลเซียมโดยตรงซึ่งเราจะได้เอามาฉีดตัวของไม้ผลนะครับหรือผักของเราเนี่ย ได้ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ เป็นหินแคลเซียมนะครับก็คือ แล้วแต่ในเขตพื้นที่หรือว่าเขตอุตสาหกรรมที่ท่านอยู่นะครับตัวเนี้ยเราก็ เอามาย่อยสลายให้มันละเอียดสักหน่อยนะครับ ซึ่งมันจะเหลือเป็นตัวของชิ้นใหญ่บ้างเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายละเอียดของมันไปเองนะครับเพราะว่ามันก็ผุมาแล้วถูกตัวของ อ่า ไปเผามานะครับก็มันก็ย่อยสลาย นะครับอันนี้ผมใช้เพิ่มอันนี้ใช้เพิ่มใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้มันจะเป็นคูณสองกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวของที่สามนะครับจุลินทรีย์บาซิลัสตัวนี้เป็นตัวของตั้งต้นที่เราได้มีการทำไปแล้วจากเปลือกสับปะรดเช่นกันนะครับใช้สองลิตรนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นตัวของจุลินทรีย์ตั้งต้นที่เราทำกันไปหรือว่าเซียนที่หนึ่งนะครับใช้หนึ่งลิตรนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากการที่เราจะต้องมีการเติมตัวของน้ำเปล่าของเราลงไปก่อนนะครับในถังนะครับสี่ลิตร ก็ช่วงนี้นะครับก็ถ้าเลิกงานแล้วมันมืดช้าเนี่ยมันก็จะมีเวลาที่ในเรื่องของเรียกว่าทำ วิดีโอออกมาให้ท่านได้ดูนะครับที่ตามที่เราได้มีการทดลองลองผิดลองถูกแล้วก็ใช้นะครับต่อไปก็ตัวจุลินทรีย์บาซิลัสตั้งต้นนะครับก็คือจุลินทรีย์บาซิลัสจากเปลือกสับปะรดนะครับใส่ลงไปนะครับสองลิตร ตัวนี้เป็นการเขาเรียกว่าเติมของเหลวทั้งหมดนะครับเพื่อที่ จะเอาเป็นตัวของตั้งต้นจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับแล้วก็เติมตัวของ จุลินทรีย์เซียนที่หนึ่งลงไปหนึ่งลิตรนะครับ เสร็จแล้วก็เติมตัวของน้ำตาลทรายแดงนะครับถ้าเกิด เดี๋ยวจะมีคนถามว่าเอ๊ะถ้าไม่มีน้ำตาลทรายแดงใช้กากน้ำตาลได้ไหม เขาก็จะถามกลับไปกลับมาถ้าไม่มี ถ้าไม่มีโมลาใช้กากใช้น้ำตาลทรายแดงได้ไหมนะครับ ผมจะพูดอย่างนี้เป็นสูตรกลางๆนะครับถ้าน้ำตาลทรายแดงใช้หนึ่งกิโลกรัมนะครับ โมลาก็ต้องใช้สองนะครับคูณไปสองเท่านะครับ อันนี้ใส่ไปประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ ใช้แค่ครึ่งกิโล เพราะว่าอะไรเรามีตัวของ จุลินทรีย์ตั้งต้นอยู่แล้วสองตัวนะครับก็คือตัวเนี้ย ไปให้เขา ใส่ไปเพื่อเป็นอาหารในการที่จะให้จุลินทรีย์เนี่ยมันมีอยู่ในนี้เจริญเติบโตได้ดีก็คือว่ามันต้องมีอาหารในการที่ ย่อยสลายพวกเปลือกหอยแล้วก็ตัวของแคลเซียมนะครับต่อไปก็เป็นใส่อ๋อใส่เป็นตัวของหินแคลเซียมลงไปนะครับ ต่อไปก็ใส่เป็นตัวของเปลือกหอยลงไปนะครับสามโลนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ เมื่อใส่ลงไปเสร็จแล้วนะครับรอให้ฝุ่นหายฟุ้งแล้วก็ ทำการนะครับ คนก่อนหนึ่งรอบก่อนที่เราจะใส่ตัวของ เปลือกสับปะรดลงไปนะครับ การคนแบบนี้นะครับลักษณะการคนให้คนไปในทางเดียวกันก็คือ คนจะเป็นตามเข็มก็ได้ทวนเข็มก็ได้อย่าคนย้อนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับวัตถุดิบตัวสุดท้ายที่เราจะใส่กันก็คือตัวของ สับปะรดสองกิโลกรัมนะครับตัวนี้ ใส่ลงไปนะฮะ แล้วก็ คนให้ตัวของเปลือกสับปะรดเนี่ยมันจมอยู่ นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ จบตัวของ การ สาธิตการทำตัวของ จุลินทรีย์ที่นำมาใส่ในตัวของ น้ำหมัก แคลเซียมจากเปลือกหอยนะครับตัวนี้ นะครับหลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องหาอุปกรณ์ที่เรียกว่า มิดชิดแบบนี้ก็ได้นะครับเอามาใส่ลงไปแบบนี้หรือว่าหา ของหนักๆนะครับวางทับไว้นะครับเพื่อให้แมลงเนี่ยมันไม่ลงไปวางไข่หรือจะใช้เป็นถุงพลาสติกครอบไว้นะครับปิดปากถุงให้มันดีๆแบบนี้ มันก็จะช่วยในเรื่องของ ป้องกันไม่ให้ตัวของแมลงลงไปวางไข่ได้เช่นกันนะครับ อายุการหมักนะครับตัวนี้จะหมัก ใช้เวลานานหน่อยนะครับตัวนี้ใช้เวลาสามเดือนเลยนะครับยิ่งถึงหกเดือนเนี่ยยิ่งดีนะครับ ส่วนเรื่องการนำไปใช้นะครับ หลังจากที่เราได้หมักได้ครบอายุเรียบร้อยแล้วนะครับการนำไปใช้ก็คือเราต้องหาเรียกว่า ตัวของผ้ากองละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวบางเก่าหรือจะเป็นผ้าตะข่ายกองหลายๆรอบนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีความละเอียดของตัวของเปลือกหอยอยู่นะครับมันอาจจะทำให้ไปเรียกว่าไปตันตัวของหัวฉีดได้นะครับก็คือท่านอาจจะฉีดไม่ออกเพราะว่ามันติดไอตัวของ ผงจากแคลเซียมหรือว่าผงจากตัวของเปลือกหอยที่เราใส่ลงไปนะครับก็ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าท่านน่าจะทำมันได้ถูกต้องนะครับเพราะว่าผมก็อธิบายครบไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบวิธีการทำวิธีการใช้นะครับใครติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับสามารถแอดไลน์หรือสามารถ เข้าไปอยู่ในกลุ่มเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนในกลุ่มของ Facebook ได้นะครับก็คือกลุ่มนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการคุยในเรื่องของการทำแล้วติดปัญหาอะไรการทำแล้วได้ผลดียังไงเราจะไปโพสต์แล้วก็ไปคุยกันในนั้นนะครับวันนี้รายการดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับก็คือค่ำเริ่มค่ำมืดแสงเริ่มไม่มีนะครับก็หวังว่า เราจะกลับมาพบกันใหม่แล้วก็ ท่านที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะมีการอัปโหลดตัวของคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นมานะครับท่านจะได้เข้ามาดูได้อย่างทันท่วงทีวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ